Could be a dream, life could be a dream.
เรื่องย่อละคร สุขเล็กๆที่เรียกว่าเธอ เมื่อ 20 ปีก่อน เด็กชายที่มักจะโดนเพื่อนรังแกได้ถูกเด็กหญิงที่เรียกตัวเองว่าจอมยุทธหญิงคอยปกป้อง เธอชื่อฉงหลง เด็กหญิงฉงหลงคอยปกป้องดูแล รวมถึงผลักดันในเรื่องการเรียนและการต่อสู้คนต่างๆ ให้กับเด็กชาย แต่วันหนึ่ง เด็กหญิงฉงหลงถูกแม่พาไปบ้านยาย โดยให้สัญญากับเด็กชายว่าไปไม่กี่วัน เปิดเทอมจะกลับมา พอฉันกลับมา ฉันจะขอนายแต่งงานนะ เด็กหญิงฉงหลงได้กล่าวไว้ และจะมาเจอกันที่ใต้ต้นไม้แห่งความทรงจำของพวกเขา แต่สิ่งหนึ่งที่เด็กชายไม่เคยบอกเด็กหญิงฉงหลงเลยคือ เขาไม่เคยบอกว่าเขาชื่อเหวินเส้าชิง หลังจากเด็กหญิงฉงหลงไปบ้านยาย ในวันนั้นเธอก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย แต่เด็กชายเหวินเส้าชิงเฝ้ารอเธอทุกวัน รอเป็นเวลากว่า 20 ปี ฉงหลง สาวสวยนักเรียนนอก สาขาไฟแนนซ์ แม่ของเธอวางแผนให้เธอตั้งหลักปักฐานและใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศ ห้ามกลับมาที่ประเทศจีนอีก ฉงหลง เธอเสียพ่อไปตั้งแต่เด็ก พ่อของเธอเป็นทนายความ และตัวเธอเองก็มีความฝันอยากเป็นทนายความแบบพ่อเช่นกัน เมื่อเรียนจบเธอก็แอบหนีแม่กลับมาที่ประเทศจีน เข้าฝึกงานที่สำนักงานทนายความต้าเหริน และได้ถูกส่งตัวไปเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายที่โรงพยาบาลเหวินจี้ ทำให้เธอต้องพบกับหมอหนุ่มสุดหล่อสุดฮอตเหวินเส้าชิง ที่มีฉายาว่าหัตถ์เทพเปิดกะโหลกแห่งโรงพยาบาลเหวินจี้ และคดีแรกที่ฉงหลงต้องทำคือการไกล่เกลี่ยเกี่ยวกับเหวินเส้าชิงอีกด้วย ทำให้เขาทั้งสองต้องตีฝีปากกันหลายต่อหลายครั้ง เป็นคู่กัดที่พบหน้ากันต้องตีกันอยู่เสมอ ฉงหลงคิดอยากจะเอาชนะเหวินเส้าชิงด้วยหลายวิธีการจนรู้สึกผิด จึงตามหาเหวินเส้าชิงเพื่อที่จะขอโทษและตกลงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลอย่างประนีประนอม และวันนั้นเป็นวันที่เหวินเส้าชิงไปที่ต้นไม้แห่งความทรงจำเพื่อรอเด็กหญิงฉงหลงตามปกติเหมือนที่ทำเป็นประจำ เมื่อฉงหลงตามไปถึงจึงแนะนำตัวต่อเหวินเส้าชิงว่าฉันชื่อฉงหลง เมื่อเหวินเส้าชิงได้ยินจึงกระโดดกอดฉงหลงด้วยความดีใจ ในที่สุดเธอก็กลับมาแล้ว แต่กลับกลายเป็นว่าฉงหลงจำไม่ได้ว่าเหวินเส้าชิงเป็นเด็กชายที่เธอให้สัญญาไว้ในสมัยเด็ก หลังจากวันนั้นเหวินเส้าชิงจึงตัดสินใจ รุกหนักตามจีบฉงหลงอย่างสุดความสามารถ ค่อยๆทำความรู้จักและเข้าไปในชีวิตเธอใหม่อีกครั้ง ทั้งสองเริ่มสนิทกันขึ้นเรื่อยๆ และตัวฉงหลงเองก็รู้สึกว่าหลงรักเหวินเส้าชิงแล้ว เหวินเส้าชิงก็คิดว่าถึงเวลาที่จะต้องบอกเรื่องตอนเด็กๆให้ฉงหลงได้รับรู้สักที จึงพาฉงหลงไปที่ต้นไม้แห่งความทรงจำและสารภาพกับเธอว่าเขาคือเด็กชายคนนั้นรอคอยเธอมา 20 ปี เหวินเส้าชิงกล่าว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามชมที่ช่อง WeTV ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องครูกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Could be a dream, life could be a dream.